โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้ค้นหาเกม Apex Legends Mobile ไม่เจอใน Play Store Gameloop กันนะครับ และใครที่ติดปัญหาอุปกรณ์ไม่รองรับและปัญหา Play Store เด้งในคลิปนี้ก็ปรับตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรม gameloop กันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าโปรแกรม gameloop ให้สูงที่สุดกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นจะได้ประมวลผลว่ามือถือเรานั้นแรงพอที่จะเล่นเกมนี้ได้นะครับ พอเราติดตั้งเกมเสร็จแล้วใครอยากปรับกลับก็สามารถไปปรับให้ลื่นที่หลังก็ได้นะครับ และใครที่ติดปัญหาอุปกรณ์ไม่รองรับ Play Store เด้งก็ทำตามผมได้เลยนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการ test ให้ดูก่อนนะครับว่าผมไปค้นหาใน Google Play Store แล้วมันจะเจอเกมไหม ให้เราไปที่ Play Store เลยนะครับ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เมื่อกี้เป็นอาการเด้งของ Play Store นะ เป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งค่าโปรแกรม gameloop กันนะ มันเลยเด้งอย่างนี้นะฮะ ให้เราทำการเข้ามาอีกรอบนะหนึ่งครับ เราก็เจอปัญหาอย่างแรกนะครับ คือ Play Store เด้งนะฮะ โอเคนะครับพอเราเข้ารอบที่ 2 ก็เข้าได้ปกตินะครับ ทีนี้นะครับให้เราทำการค้นหาเกมเลยนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Apex Legends Mobile ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาดูนะครับว่าเราจะหาเจอไหม โอเคนะครับทุกคนนะ เราหาไม่เจอนะครับ นี่เราเลื่อนหาแล้วไม่เจอนะ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับเรากดย้อนกลับนะครับ ดูโดนใจบก.มีไหม ไม่มีนะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าบางเกมมันไม่เห็นเลยนะ บางเกมที่นอกจากเกม Apex ก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะตัว Play Store นะ หรือว่าตัวเกมมันมองว่าเครื่องเราแรงไม่พอในการเล่นเกมนั้นนะฮะ มันเลยหาไม่เจอนะฮะ โอเค วิธีแก้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการกดออกจาก gameloop เลยนะ เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่ากันนะครับ ให้เราไปที่ 3 ขีดบนนะฮะ ไปที่ศูนย์ตั้งค่านะครับ มาในส่วนของการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เราไปที่หัวข้อการตั้งค่า Game Engine นะครับ มาในส่วนของหัวข้อ Render ของภาพนะครับ ในหัวข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนทำการเปลี่ยนจากอัตโนมัติกับ DirectX มาเป็น OpenGL บวกเท่านั้นนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ไปดูกันนะครับ OpenGL และ DirectX ต่างเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องการประมวลผลในการแสดงภาพและเสียงนะครับ แต่ในปัจจุบันเกมมือถือส่วนใหญ่จะถูกผลิตออกมาให้เข้ากับการประมวลผลผ่าน OpenGL มากกว่า ดังนั้นในปัจจุบันการตั้งค่าเป็น OpenGL จึงส่งผลดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ว่าการเลือก render ของภาพแบบไหนจะดีที่สุดนะ ก็ให้เราทำการเลือกเป็น OpenGL บวกเท่านั้นนะครับในการเล่นเกมโปรแกรมจำลองนะฮะต่อไปนะครับเป็น4ติ๊กเหมือนเดิมนะครับที่ผมใช้งานนะครับ แล้วก็ให้เราทำการติ๊กเป็น root ด้วยนะฮะ ต่อไปไปที่หัวข้อต่อไปครับ ตั้งค่าลดรอยหยักนะครับ ให้เราเลือกเป็นสูงสุดเลยนะครับ ตั้งค่าความจำแรมให้เราเลือกเป็นสูงสุดเลยนะครับ ตั้งค่า CPU ให้เราเลือกเป็นสูงสุดเลยนะครับ ในส่วนนี้ไม่ควรตั้งค่าเป็นอัตโนมัตินะครับ เราควรกำหนดตัวโปรแกรมให้มันแรงนะฮะ มันถึงจะทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพสูงสุดกันนะครับ ในส่วนของ DPI หน้าจอก็ปรับเป็นสุดเลยนะครับ พวกนี้ก็เป็นไมค์กับหูฟังเรานะฮะ ช่องสัญญาณเสียงก็เป็น Wave Out นะฮะต่อไปนะครับการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับตัวนี้ให้เราเลือกแค่ ASUS ROG Phone 2 นะครับต่อไปไปที่การตั้งค่าเกมนะครับเราก็ยังไม่ต้องตั้งค่านะครับเราก็กดบันทึกไปก่อนนะครับ พอเราทำการบันทึกเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการรีโปรแกรมนะครับให้เราปิดโปรแกรม gameloop ไปเลยนะครับแล้วไปที่สามเหลี่ยมล่างนะแล้วกดคลิกขวาที่ gameloop กดออกนะ แล้วให้เราทำการเข้า gameloop ใหม่อีกครั้งนะครับ ให้เรากดไปที่ฉันนะครับทีนี้ให้ทุกคนทำการเข้า Play Store ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการค้นหาตัวเกมได้เลยนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Apex Legends Mobile นะฮะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนหาดูนะครับ รู้สึกว่าวิธีนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราไปทำวิธีต่อไปกันนะครับให้เรานะครับเอาเมาส์มาวางที่ตรงกลางหน้าจอนะครับตรงริมๆตรงนี้นะให้เรากดค้างนะครับแล้วดึงลงมานะครับก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เรากดไปที่ฟันเฟืองนะครับ แต่ถ้าใครไม่สามารถที่จะดึงลงมาแบบนี้ได้นะครับให้เราทำการกดย้อนกลับ1ทีนะฮะ และกดย้อนกลับ2ทีนะฮะ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับให้เราทำการกดปุ่ม F9 นะฮะ ก็จะมีคำว่าการตั้งค่าโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มาที่คำว่า Application นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับไปที่คำว่า Google Play Store นะฮะ ไปที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วทำการล้างข้อมูลได้เลยนะครับแล้วกดตกลงนะครับ พอเราล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับให้เรากดกากบาทปิด gameloop ไปเลยนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วให้เราทำการเข้า Google Play Store อีกครั้งนะฮะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Play Store อีกครั้งนะครับให้เราไปที่ช่องค้นหาเกมได้เลยนะครับแล้วพิมพ์คำว่า Apex Legends Mobile ได้เลยนะครับ แล้วกดไปเลยนะ โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับตอนนี้ตัวเกม Apex Legends Mobile ก็โผล่ให้เรามาติดตั้งกันแล้วนะครับเราก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับเราทำการติดตั้งให้ดูเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ตัวเกมก็กำลังทำการติดตั้งนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะว่าไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเราก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้ตัวเกมกันแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะโหลดเกมกันได้แล้วนะครับทุกคนนะแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆในการดาวน์โหลด Apex Legends Mobile ใน gameloop ได้แล้วนะครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ